สวัสดีค่ะ วันนี้มา <laughs> ทำคอนเทนต์ ให้ดูใครที่จะส่งมะปรางนะคะ ไปต่างจังหวัดนะคะ เราต้องการที่จะใช้โฟมห่อมะปรางนะคะ ก็คือถ้ามะปรางลูกใหญ่แบบนี้ เราก็จะสามารถใส่ได้ นะคะ มันก็จะพอดีแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะไม่หลุดง่ายๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกมันเล็ก แบบนี้ มันก็จะทำให้ใส่ในโฟมยากเห็นไหมแค่เทียบอย่างนี้มันก็เล็กแล้วอะแล้วเวลาใส่ไปคือมันจะหลุดง่ายมาก พอเวลาเคอรี่กระเทือนกระเทือนไปในกล่องคือมันก็จะหลุดละ เปิดกล่องออกมาก็คือไอ้นี่ก็คือจะอยู่ข้างนอกโฟมหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไง ถ้าลูกเล็กมากๆนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ทางด้านขวาง แบบนี้นะคะ ใส่ด้านขวางแบบนี้ เนี่ยมันก็จะแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็เอาอีกลูกนึงมาใส่ด้านนี้ มันก็จะแน่นขึ้นแล้วมันก็จะประหยัดมะปรางไป เอ้ยประหยัดไอโฟมไปด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น2ลูกแบบนี้